ตอนนั้นประเทศลาวเวียดนามกัมพูชาแตกเพราะสงครามและภัยคอมมิวนิสต์ผู้คนล้มตายและต้องอพยพพลัดพรากจากที่อยู่กันเป็นล้านล้านคนเลยนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเกิดภัยสงครามขึ้นมานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยนะครับให้การช่วยเหลือสมเด็จพระนางเจ้าให้การช่วยเหลือนะครับ ให้หนีร้อนมาพึ่งเย็น จนได้รับรางวัลนะฮะจากต่างชาติสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งคุณงามความดีของพระองค์ท่านของราชวงศ์ไทยนะครับวางแผนต่างๆดำเนินการต่างๆทำให้ประเทศชาติสงบจากวันนั้นนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตราบจนถึงปัจจุบันประเทศไทยจึงเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน การหยุดของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผกคจึงสิ้นสุดลงและเปลี่ยนการต่อสู้เป็นการต่อสู้ทางการเมืองเป็นพรรคการเมืองและเป็นนักการเมืองทั้งเสื้อส้มและเสื้อแดงนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะพูดถึงเรื่องคอมมิวนิสต์นะครับหรือภัยคอมมิวนิสต์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือพระพันปีหลวงนะครับซึ่งเรื่องนี้คนไทยน้อยคนจะรู้โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เราไปย้อนดูประวัติเพจลือเขานำมาเสนอผมขออนุญาตนำมาขยายความเพิ่มเติมให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกัน
วันนี้ทีมงานรืออยากจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับความโหดร้ายที่เป็นผลพวงจากภัยคอมมิวนิสต์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราเมื่อสมัย สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนของประเทศเขาต้องหนีตายบ้านแตกสาแหรกขาด เรียกได้ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นประเทศลาวเวียดนามกัมพูชาแตกเพราะสงครามและภัยคอมมิวนิสต์ผู้คนล้มตายและต้องอพยพพลัดพรากจากที่อยู่กันเป็นล้านล้านคนเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าใครไปเดินแถวถนนสุริวงศ์จะพบกับภาพคนเวียดนามจำนวนมากที่หนีออกจากประเทศเข้ามาฝั่งไทยแล้วก็พักกันอยู่ในที่ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติจัดไว้ให้
ตอนนั้นนะครับเต็มไปด้วยภาพของชาวเวียดนามที่หอบลูกจูงหลานหอบทรัพย์สมบัติเท่าที่มีใส่กระเป๋าบางคนเนี่ยนั่งกอดลูกหลานร้องไห้เลยนะครับ บางคนซึมเศร้ามือลอยไม่รู้โชคชะตาว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นยังไงและพวกเขาทั้งหมดกำลังจะถูกส่งตัวต่อไปยังประเทศที่สาม
หลังจากนั้นอีกหลายปีก็ยังมีชาวลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาอพยพหนีตายจากภัยคอมมิวนิสต์เข้าไทยตลอดเวลาเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยชายแดนของไทยที่ติดกับลาวและกัมพูชาเนี่ยมีคนที่หนีตายเข้ามาเรียกได้ว่าตลอดแนวตั้งแต่ภาคเหนืออีสานจนสุดภาคตะวันออกของประเทศไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีผู้อพยพข้ามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ความยากลำบากมันอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ชายแดนทำให้ชาวลาวและชาวกัมพูชาอีกจำนวนมากที่หนีออกมาจากเมืองต่างๆเนี่ยต้องมาจนตรอกมาติดกันอยู่ที่บริเวณแนวชายแดนแล้วก็ล้มตายกันเป็นล้านจากกระสุนปืนจากกับระเบิดหรือว่าจากทุ่นระเบิดเป็นแสนๆลูกที่เขมรแดงวางเอาไว้เพื่อกันคนของเขาไม่ให้หนีออกนอกประเทศซึ่งทุกวันนี้รู้ไหมครับว่ายังมีการเก็บกู้กันอยู่เลยนะครับ
และในระหว่างที่ผู้อพยพนับล้านกำลังรอความตายเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าประเทศไทยได้เปิดพรมแดนทุกด้านที่ติดกับลาวแล้วก็กัมพูชา จนมีผู้อพยพหลั่งไหลข้ามมายังฝั่งไทยไม่ขาดสาย มีการเตรียมพื้นที่รองรับผู้อพยพ ส่งเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งนำโดยสภากาชาดไทยเนี่ยเป็นหัวหอก เข้าสู่พื้นที่ชายแดนเพื่อช่วยเหลือดูแลชาวลาวและกัมพูชาที่หนีตายหัวซุกหัวซุนข้ามมายังฝั่งไทยตลอดแนวชายแดนในตอนนั้นนะครับเต็มไปด้วยค่ายอพยพไม่น้อยกว่า หกสิบ แห่ง โดยเฉพาะค่ายที่อำเภอตาพระยา ซึ่งรับชาวเขมรอพยพไว้กว่า สองแสน คน แล้วก็มีโรงพยาบาลสนามอีกมากมายที่ต้องดูแลกันนานเป็น สิบ สิบ ปี ซึ่งเจ้าหน้าที่ภาคสนามเนี่ยต้องทำงานกันอย่างหนักทุกวันตลอดหลายปีในค่ายผู้อพยพ
จนในที่สุดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จไปยังค่ายผู้อพยพเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง แล้วรู้ไหมครับว่าการเปิดพรมแดนทุกด้านเพื่อรับผู้อพยพเข้ามาเนี่ยเป็นเพราะพระองค์ท่านนี่แหละครับที่ทรงสอบถามไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างไหมจนกลายเป็นที่มาของการเปิดพรมแดนเพื่อให้ผู้ลี้ภัยหนีตายข้ามมายังฝั่งไทยจนทำให้มีคนรอดชีวิตกันเป็นล้าน
ซึ่งความทุ่มเทของพระองค์ทำให้ทางองค์การสหประชาชาติทูลเกล้าถวายเหรียญเชิดชูเกียรติเซเรสให้กับพระพันปีหลวง ซึ่งเป็นเหรียญที่ทางสหประชาชาติทำขึ้นและมอบให้เพื่อเป็นเกียรติแก่บุคคลที่สร้างประโยชน์ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วหลังจากนั้นมานะครับ ประเทศไทยก็ต้องใช้เวลายาวนานเป็นสิบปีในการดูแลผู้อพยพจากประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะมีประเทศที่สามยื่นมือเข้ามารับช่วงต่อ หรือส่งกลับประเทศหลังเหตุการณ์สงบ
เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของประเทศไทยและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำให้ประเทศผ่านช่วงเวลานั้นมาได้คิดดูง่ายๆนะครับว่าช่วงภัยคอมมิวนิสต์และภาวะสงครามรอบๆประเทศเนี่ยตอนนั้นสำนักข่าวต่างชาติเขาทำนายเอาไว้แล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นโดมิโนตัวต่อไปที่ต้องพังลงแน่ๆแถมคนไทยบางส่วนเขาก็หนีไปอเมริกากันแล้วแต่สุดท้ายประเทศไทยก็ยืนหยัดผ่านช่วงเวลานั้นมาได้และคนไทยก็ไม่ต้องเผชิญชะตากรรมเหมือนกับผู้อพยพจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทั้งหมดนี้นอกจากสะท้อนถึงความน่าสะเทือนใจจากสงครามที่ทำให้ผู้คนต้องบ้านแตกสาแหรกขาดแล้วยังสะท้อนให้เห็นเรื่องของน้ำใจและมนุษยธรรมที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเข้ามาช่วยเหลือทุกคนโดยไม่มีการแบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติซึ่งก็เป็นคำตอบได้อย่างดีนะครับว่าทำไมคนไทยถึงผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ในยุคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ต่อมาก็มียุคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาหรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับก็เกิดขึ้น หลังจากที่จีนนะครับได้มีการสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์ลาวเวียดนามไทย นะครับแล้วก็ทำการต่อสู้กับฝั่งของสหรัฐอเมริกา <coughs> ซึ่งในตอนนั้น นะครับสาเหตุหลักๆเพราะสหรัฐอเมริกาไปทำสงครามที่เรียกว่าสงครามเวียดนาม ใช้อู่ตะเภาของไทย นะครับเป็นฐานทัพในการส่งกองกำลังเข้าไปรบในเวียดนามมีทหารไทยจำนวนมากที่เข้าร่วมเป็นทหารรับจ้างไปรบในเวียดนามแบ่งแยกเวียดนามเป็นเวียดนามเหนือ และเวียดนามใต้ นะครับการสู้รบนั้นยาวนานและกำลังทะลุ ไปยังฝั่งจีน นะครับจึงเป็นที่มาของจีนจึงมีการจัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาทั้งสามประเทศเพื่อทำการตอบโต้ ใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่าป่าล้อมเมืองนะครับและตั้งสถานีวิทยุชื่อว่าสถานีวิทยุปักกิ่ง นะครับส่งคลื่นความถี่ย่าน เอช เอฟ นะครับใช้ในการบัญชาการเหตุการณ์และสั่งการจากปักกิ่งเพื่อให้กองกำลังต่างๆของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับได้รุกบุกตีแล้วเข้าทำการยึดอำนาจ ที่ผ่านมาลาวต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเวียดนามต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองคงค้าง เฉพาะประเทศไทย นะครับที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะ นะครับ ความสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช นะครับแล้วก็เป็นพระปรีชาสามารถความสามารถของนายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกเปรมติณสูรานนท์พลเอกชาติชายชุนวัน นะครับก็มีการเจรจา หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะฮะตอนนั้นก็มีการเจรจานะกับฝั่งของจีนจากฝั่งของสหรัฐอเมริกา จนเป็นที่มาของ จีนนะครับหยุดให้การช่วยเหลือ นะครับ ทางพรรคคอมมิวนิสต์ไทยจึงเป็นการที่มาเป็นการยกเลิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับก็ใช้ยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่าการพัฒนานะครับแล้วก็มีพลเอกเปรมติณสูรานนท์นะครับใช้หลัก หกสิบหกทับสองสาม นะครับเอาคนจากในป่าเข้ามาในเมือง นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาภัยคอมมิวนิสต์ก็เริ่มหายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันยังคงมีคนใช้หลักคิดของพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีเรดการ์ดโดยใช้กลุ่มวัยรุ่น นิสิตนักศึกษาเคลื่อนตัวทางการเมืองนะครับเป็นม็อบที่เรียกว่าม็อบสามนิ้วหรือม็อบเสื้อส้มนะครับใช้หลักคิดทฤษฎีเลดการ์ดมาโดยตลอด เป็นที่ผ่านมาใช้ม็อบเสื้อแดงนะครับกลยุทธ์การแห่ศพกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองใช้นิวบีเดียใช้หลักการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับใช้วาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมอ้าง democracy หรือประชาธิปไตยแต่ความจริงเป็นเผด็จการล้วนๆนะ นะครับซึ่งฝรั่งก็ให้การช่วยเหลือครึ่งๆกลางๆเพราะว่าทฤษฎีและภาคปฏิบัติการเนี่ยเป็นฝั่งของคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญซึ่งคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยเกิดความขัดแย้งกันอยู่แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเกิดภัยสงครามขึ้นมานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยนะครับให้การช่วยเหลือสมเด็จพระนางเจ้าให้การช่วยเหลือ นะครับ ให้หนีร้อนมาพึ่งเย็น จนได้รับรางวัลนะฮะจากต่างชาติสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งคุณงามความดีของพระองค์ท่านของราชวงศ์ไทย นะครับวางแผนต่างๆดำเนินการต่างๆทำให้ประเทศชาติสงบจากวันนั้นนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตราบจนถึงปัจจุบันประเทศไทยจึงเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน การหยุดของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผกคจึงสิ้นสุดลงและเปลี่ยนการต่อสู้เป็นการต่อสู้ทางการเมืองเป็นพรรคการเมืองและเป็นนักการเมืองทั้งเสื้อส้มและเสื้อแดงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ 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 ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชัน ปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน